คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้ม นะครับก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับประจำวันศุกร์ที่หก ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เราก็คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับถูกผิดเราว่าไปตามสูตรนะครับทุกทุกสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีหลุดมีเข้าถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวันศุกร์ นะครับย้อนกลับไปดูผลงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับผลออกที่ แปด สี่ หก สาม ห้า สาม นะครับ หก สาม ห้า สาม นะครับสำหรับผลงานเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานะครับ หก สาม ห้า สาม ตารางบินของเรา นะครับ ตารางบินไม่มีนะครับ หก สาม ห้า สาม นะครับไม่มีเลขสาม ผิดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับให้วิ่งรูดที่ศูนย์แล้วก็แปด นะครับ ก็ไม่มีนะครับผิดแปดเสนอหน้า <laughs> ไปอยู่หน้าเลยนะครับ อ่ะคู่เจาะนะครับหก สาม ห้า สามนะครับไม่มีครับมีหก ศูนย์ หก แปด ไม่รอดเลยนะครับไม่มาเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาถือว่า แย่มากนะครับ หลุดบักคักบักเน่นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับเรามาตามต่อวันศุกร์ที่ หกนะครับ มาแก้มือกันใหม่ครับศุกร์ที่หกนะครับ ศุกร์ที่หก ธันวานะครับหก เจ็ด อ่ะเรามาแก้มือกันใหม่ครับสำหรับวันศุกร์ที่หกนะครับ เราไปกันต่อเลยก่อนเลยนะครับที่ตารางวินนะครับ อย่าลืมครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหลุดมีเข้าถ้าชอบถึงตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับไปเลยครับเลขเจ็ดนะครับตัวแรกสำหรับตารางบิน เลขห้า เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสลับตารางวินของเรานะครับ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับใครชอบตัวไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะครับจะวินสองตัวสามตัวนะครับก็แล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยนะครับ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสลับตารางวินของเรานะครับ อ่ะไปกันต่อแบบเร็วๆครับ สำหรับสายวิ่ง สายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับคัดตัวเด่นมาให้สองตัวเช่นเคยนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ สองตัวเด่นเช่นเคยครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เดี๋ยวดึงตัวเด่นออกมาให้สองตัวเช่นเคยครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับตัวแรกนะครับ ให้ที่เลขเจ็ดนะครับ และก็เลขห้า เจ็ดกับห้านะครับเจ็ดและก็ห้านะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับ วันศุกร์นี้นะครับเจ็ดกับห้า ไปที่คู่เจาะกันต่อเลยนะครับ สายวิ่งสายรูดเราได้เลขเจ็ดกับเลขห้ามานะครับคู่เจาะนะครับได้หนึ่งกับสอง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่โอ้โหเรียงเลยนะครับ หนึ่ง สองและก็ สาม สี่ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดคู่แปดชุดเช่นเคยนะครับ เราก็จับคู่ได้เลยนะครับหลักที่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ อ่ะหลักเจ็ด หลักที่ห้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ได้แปดคู่แปดชุดตามนี้เลยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามและก็ห้า สี่ แปดคู่แปดชุด เดี๋ยวเราจะมาเน้นกันให้เหลือสี่คู่สี่ชุดนะครับ เน้นตัวที่ ผมคิดว่าน่าจะมาในวันศุกร์นี้นะครับ ชอบตัวแรกนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เน้นเลยที่เจ็ดสี่นะครับ ห้าสี่ อ่ะติดสี่ไว้ก่อนนะครับ เจ็ดสอง และก็ห้าสอง อ้าวได้ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ห้าสอง ห้าสี่อ่ะ เอาติดสองกับติดสี่ไว้นะครับ ส่วนเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง ห้าสามก็กันไว้ด้วยนะครับห้าสามนี่น่าจะเป็นตัวเดิม อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ